และนี่ก็คือชุด Full Set Bundle นะคะ เรามาดูกันว่าภายในเซตนี้ได้อะไรบ้าง ก็จะมีตัวทุ่นลอยน้ำนะคะ ตัว lens cap แล้วก็ตัวไม้เซลฟี่นะคะ ยาวได้ถึง 1.2 เมตร มี sticky lens นะคะ มี bike mount มีตัว bullet time มีเคสซิลิโคนนะคะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์สกรู1/4นะคะ มาดูภายในกล่อง Insta กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีสายชาร์จนะคะ มีซองใส่ Insta มีผ้าเช็ดเนาะ แล้วก็จะมีแบต Insta มาให้ 1 ก้อนนะคะ นี่เลยตามคลิปเลย ตัวทุ่นลอยน้ำนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับ GoPro แล้วก็ Insta เนาะ ถ้าใช้กับ Insta ให้ใช้อะแดปเตอร์ใส่เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่สกรู เสร็จแล้วก็ตามด้วยกล้อง Insta หมุนเข้าไปแบบนี้ได้เลย ส่วนตัวสกรูนะคะ สามารถเอาไปใช้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ตัวนี้นะคะเป็นไม้ Bullet Time Handle นะคะ ที่เอาไว้ใช้กับโหมด Bullet Time นั่นเอง และยังสามารถเป็นขาตั้งกล้องขนาดเล็กได้อีก เวลาใช้โหมด Bullet Time นะคะ ก็ให้ต่อกับไม้ selfie stick ตัวนี้เลยนะคะ เพื่อเอาไว้หมุนนั่นเอง เซตนี้นะคะก็ถือว่าใช้งานได้หลายรูปแบบเลยทีเดียว